เป็นฝั่งของหนองบัวบุกจากขวาไปซ้ายไฟเขียเริ่มเล่นก่อนแล้วครับเพื่อนข้างในไปรอแล้วเพื่อนขอแล้วมาขัดจังหวะมันไม่ได้แต่กระชากแต่ชากแล้วเปิดเรียดเสาแรกลุยเปลี่ยนทาง โอ้
ดูว่ามาคัสฮาเบอร์ กลายเป็นฮาเบอร์นี่ไปเป็นตัวเปิดเกม
วางยามามุมนี้วาโดวาโดโอ้โดนต้องดูแล้วครับว่าว่าตรงนี้จะมี มามุมนี้ว่าจะชัดแค่ไหน โอ้ โอ้ดูแล้วให้ครับ เป็นจุดโทษครับ ถอยมาไกลใช้จังหวะในการยกหลอกยิงได้เจ็บขาดครับอ่ากิติคุณนี่ทายถูกแต่ว่า
ยิงเด็ดขาดจริงๆนะครับ
อืม พัฒนาชัยโชคมาไม่พ้นได้ซ้ายของปาร์คจองวูทีนี้คอร์โดตามน้ำตีเซฟตัวสุดท้ายซ้ำทีนึงก็ไม่เข้าครับโอ้โหติดเสาเหลี่ยมนอกทางขวาคอร์โดทาง วอลโดมาแล้ววอลโดมีเวลาได้แต่งล็อกแล้วบรรจงก็ติดเซฟเหมือนกันครับโอ้โหกิติคุณเซฟยังไม่พ้น
จังหวะของพีมาพบด้วย
เหมือนจะจบเกมไปแล้วนะครับหรือว่าคู่นี้เชิญกันไม่ลงแล้วครับ
เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ